อ้าวทานโจ๊กก่อนได้นะคะโจ๊กหมูใส่ไข่จ้ะ อ้าวทุกคน ให้เวลาปรุงเครื่องปรุงคนละห้าวินาที อ่าเดี๋ยวเพื่อนรอ อ้าวกินเลยกินโจ๊กน้ำเก๊กฮวยอร่อยเวอร์วัง ว่ากินขนมหวานต้องยิ้มหวานหวาน <laughs> โอเค อร่อยเติมได้นะจ๊ะ โจ๊กหมูใส่ไข่ นี้ก็มีสาธุชนนะคะผู้มีจิตศรัทธาก็ นำสิ่งของนะคะ เครื่องอุปโภคบริโภคมาไหว้หลวงปู่ไต้ฮงกงรังสิต แล้วก็นำมาใส่ตู้ให้ สาธุชนที่ได้มาที่ศาลเจ้าหรือน้องๆที่มาเรียนภาษาจีนกลางนะคะได้รับประทานกันนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ใครมีเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องควักสักแดงสักบาท
เอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็ขอประกาศว่างานนี้ของฟรีแน่นอน
ให้เจ้าภาพจงเจริญ
ให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
รินรินเข้าไปรินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคนครบครัน
รินหัวใจมาให้กันดื่มดวงใจของกันและกันดื่มให้ความสัมพันธ์ยืนยาวให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ